สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับนินและทีมงาน HOMENAYOO อีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นินมาเอาใจคุณผู้ชมที่ชอบดูบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆกว้างๆในโครงการหรู แล้วก็คุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านในโซนราชพฤกษ์นะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการ The City ราชพฤกษ์-ปิ่นเกล้า โครงการแบรนด์ระดับท็อปจากทาง AP Thailand นั่นเองค่ะ โดยโครงการนี้เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ในสไตล์โมเดิร์นที่มาพร้อมกับคลับเฮาส์หรูแล้วก็สวนส่วนกลางขนาดใหญ่ ในราคาเริ่มต้นณปัจจุบันนะคะอยู่ที่ 9.9 ล้านบาท แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปชมรายละเอียดของโครงการกันนะคะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe HOMENAYOO Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะคะ สำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการนะคะ จะอยู่ติดกับถนนบางกรวยไทรน้อย ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดตัดของถนนนครอินทร์ค่ะ ซึ่งทำเลของโครงการนี้สามารถเชื่อมต่อได้ถึง 3 เส้นทางเลย ไม่ว่าจะเป็นถนนราชพฤกษ์ถนนรัตนาธิเบศร์แล้วก็ถนนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตก สามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ เพราะว่าจะอยู่ใกล้กับถนนราชพฤกษ์นะคะ เพียงแค่ 400 เมตรเท่านั้นเองทำให้สามารถเชื่อมต่อไปยังโซนพระราม 5 นครอินทร์บรมราชชนนี พุทธมณฑลรวมไปถึงโซนในเมืองอย่างสาทรได้สะดวกสบายมากค่ะถ้าใครที่ต้องการเดินทางไปยังโซนอื่นๆของกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ สามารถใช้ถนนกาญจนาภิเษกได้เลย โดยจะอยู่ห่างจากโครงการออกไปประมาณ 4 กิโลเมตรค่ะ แต่ถ้าใครที่ต้องการใช้รถไฟฟ้านะคะ ก็ให้มองไปที่เส้นรัตนาธิเบศร์ได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นเส้นที่มีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะ ตัดผ่านตลอดทั้งเส้น โดยสถานีที่ใกล้ที่สุดค่ะ ก็จะเป็นสถานีบางพลู อยู่ห่างจากโครงการออกไปที่ 4.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม สามารถใช้นั่งเข้าเมืองได้สะดวก หรือถ้าใครนั่งไปทางบางใหญ่นะคะ เพียงแค่ 2 สถานีก็ไปเดินเล่นที่ Central Westgate ได้แล้วค่ะ จริงๆ แล้วบนเส้นบางกรวยไทรน้อยเองนะคะ ก็เป็นเส้นที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงรองรับการใช้ชีวิตได้เช่นกันค่ะ เพราะมีทั้งตลาดแล้วก็ร้านอาหารดีๆ อยู่หลายร้านเลย และด้วยความที่ทำเลนะคะ เป็นทำเลที่เกาะเส้นราชพฤกษ์จึงเป็นทำเลโปรดของใครหลาย ๆ คนเลยค่ะ เพราะว่ามีทั้งห้างใหญ่ ๆ นะคะ community mall รวมถึงร้านอาหารดีๆ อยู่หลายร้านเลย แล้วก็อยู่ใกล้กับโครงการด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น The Walk ราชพฤกษ์ The Crystal SB ราชพฤกษ์ Home Pro Plus Mall ห้างพวกไฮเปอร์มาร์เก็ตอย่าง Big C แล้วก็ Tesco Lotus ก็มีนะคะ หรือถ้ามองไปทางบางใหญ่ค่ะ ก็จะมี Central Westgate ที่บอกไปแล้ว แล้วก็ IKEA บางใหญ่ค่ะ นอกจากห้างแล้วนะคะ ก็ยังมีสถานศึกษาแล้วก็โรงพยาบาลอีกหลายแห่งค่ะ อย่างสถานศึกษานะคะ ก็จะมีโรงเรียนอนุบาลเด่นล่าพระราม 5 โรงเรียนนานาชาติเด่นล่า โรงเรียนเตรียมอุดมนนทบุรี ส่วนโรงพยาบาลค่ะ ก็จะมีโรงพยาบาลธนบุรี 2 โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์ โรงพยาบาลเจ้าพระยา แล้วก็โรงพยาบาลตาหูคอจมูกเป็นต้นค่ะ โครงการ The City ราชพฤกษ์-ปิ่นเกล้าเป็นโครงการบ้านเดี่ยวหรูหลังใหญ่นะคะ มีจำนวนทั้งหมด 166 ยูนิต บนที่ดินขนาด 47 ไร่ค่ะ และตอนนี้คุณผู้ชมเราก็มาอยู่กันที่บริเวณซุ้มทางเข้าโครงการกันแล้วนะคะ ทางโครงการเขาออกแบบซุ้มให้ดูโอ่อ่าหรูหรา ตกแต่งด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ แล้วก็อลูมิเนียมคอมโพสิตสี copper นะคะ ตรงกลางระหว่างทางเข้าออกมีซุ้มรปภ.แล้วก็มีลานน้ำพุตกแต่งสำหรับการเข้าออกของโครงการค่ะ ที่นี่เขาจะใช้ระบบ Easy Pass นะคะ ซึ่งก็จะเหมือนกับระบบบนทางด่วนเลย คือลูกบ้านภายในโครงการจะสามารถขับรถผ่านรั้วอัตโนมัตินะคะ ผ่านป้อมรปภ.แล้วก็กล้อง CCTV เข้าไปด้านในโครงการได้เลยค่ะ ส่วน visitor จะต้องทำการตรวจสอบความปลอดภัย แล้วก็แลกบัตรก่อนเข้าโครงการทุกครั้ง เอาละค่ะคุณผู้ชม เราเข้าไปชมบรรยากาศจริงด้านในโครงการกันเลยค่ะ ภายในโครงการนะคะจะมีการวางผังด้วยถนนหลักขนาด 12 เมตร ตัดตรงเข้าไปด้านในเชื่อมต่อกับวงเวียนนะคะ แล้วก็จะเชื่อมต่อกับถนนซอยขนาด 9 เมตร ตัดผ่านหน้าบ้านทุกหลังเลย โดยบ้านส่วนใหญ่ภายในโครงการค่ะ เขาจะมีการวางหน้าบ้านหลังบ้านนะคะ ตามแนวแกนเหนือใต้ เพื่อให้บ้านสามารถรับลมได้ตลอดทั้งปี แล้วก็อยู่ได้สบายค่ะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ส่วนค่ะ ส่วนแรกเขาจะวางไว้อยู่บริเวณตรงกลางโครงการนะคะ เป็นสวนพักผ่อนแล้วก็พื้นที่สีเขียวให้ลูกบ้านเนี่ยมาพักผ่อนหย่อนใจกันได้ และอีกส่วนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าโครงการหรือก็คือตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นพื้นที่สวนขนาดใหญ่ แล้วก็ภายในสวนนะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่เป็นทางเดินนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็จะเชื่อมต่อมาตั้งแต่ซุ้มทางเข้าโครงการเลย คือตรงนี้เนี่ยเขาดีไซน์ให้เป็นทางเท้านะคะสำหรับคนที่ต้องการเดินเข้าออกโครงการ โดยที่ตรงนี้เนี่ยจะปลอดภัยมากกว่าเดินเลียบกับถนนนะคะ เข้ามาเดินในสวนเนี่ยก็จะได้บรรยากาศที่ดีกว่าด้วย นอกจากนี้บนเส้นนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้วิ่งจ็อกกิ้งเดินออกกำลังกายก็ได้ค่ะ เราเดินไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมที่ด้านหน้าเราเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็น pavilion เป็นศาลาสำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจที่ลูกบ้านเนี่ยก็สามารถขึ้นไปนั่งเล่นรับลมข้างบนได้ มองวิวจากสวนด้านบนก็สวยดีนะคะ และพื้นที่ด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็มีพื้นที่สำหรับนั่งเล่นในร่มด้วย มีลมพัดผ่านเย็นดีเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม และถ้าเราเดินต่อไปเรื่อยๆอีกหน่อยนะคะคุณผู้ชม ด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นสนามเด็กเล่น ซึ่งเป็นสนามขนาดใหญ่เลยค่ะ ที่พื้นสนามนะคะ เราสามารถใช้วิ่งเล่นก็ได้ หรือว่าปีนป่ายก็ได้นะคะ โดยที่พื้นสนามทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแผ่นยาง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีข้อดีตรงที่เวลาที่เด็กๆเล่นกันเนี่ยแล้วเกิดการหกล้มอะไรขึ้นมา ตัวพื้นยางนะคะ ก็จะช่วยซับแรงกระแทกแล้วก็ช่วยลดการถลอกด้วยซึ่งถือว่าดีเลยนะคะคุณผู้ชม เราเดินมาจนสุดสวนนะคะ จะมีทางเดินเชื่อมต่อกับ Clubhouse ค่ะ หรือก็คือ The Club นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นอาคารสูง 2 ชั้นนะคะ เขาดีไซน์มาให้ดูโปร่งๆ โล่งๆ แล้วก็ตกแต่งด้วย facade ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่นอกจากจะทำให้ดูสวยงามแล้วนะ ก็ยังช่วยบังแดดจากฟังก์ชันด้านในด้วยค่ะ ซึ่ง Clubhouse นะคะที่ชั้นหนึ่งค่ะคุณผู้ชมก็จะประกอบไปด้วย Co-working Space Lobby แล้วก็สระว่ายน้ำเราเดินเข้าไปดูด้านในกันค่ะ ขึ้นมาบนส่วนแรกของ Clubhouse นะคะ ก็จะเป็นห้องล็อบบี้ค่ะคุณผู้ชม ภายในห้องล็อบบี้นี้เนี่ยจะเป็นห้องกระจกที่มีฝ้าเพดานสูงเลย แต่ว่าไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าเขามี facade เนี่ยช่วยบังแสงแดดจากภายนอกเขาไว้ให้ ภายในห้องนี้ค่ะมีการตกแต่งสไตล์ modern luxury นะคะ ก็จะมีชุดโซฟาขนาดใหญ่เนี่ยจัดเอาไว้ให้ ลูกบ้านสามารถขึ้นมานั่งเล่นพักผ่อนในนี้ได้ หรือถ้าใครที่มีแขกจากนอกโครงการนะคะ ก็สามารถใช้พื้นที่ส่วนนี้ในการรองรับแขกได้ค่ะ เราออกมาที่โซน outdoor กันบ้างนะคะ ก็จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งสระว่ายน้ำของโครงการนะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะคุณผู้ชม มีการตกแต่งพื้นที่ในสระนะคะ ด้วยกระเบื้องสวยงามมากเลย แล้วก็เป็นสระแบบ ageless ด้วย ก็จะดู smooth ไปกับผิวน้ำแบบนี้นะคะสำหรับขนาดสระค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าสระเนี่ยมีขนาดใหญ่เลย เขาใช้สระอยู่ที่7คูณ16 เมตรนะคะ ก็เป็นขนาดสระที่สามารถใช้ว่ายน้ำออกกำลังกายได้สบายค่ะ ที่พื้นที่ข้างสระบริเวณนี้เองค่ะคุณผู้ชมเป็นพื้นที่ในร่มนะ เขาก็จะจัด daybed เนี่ยให้เราสามารถมานอนพักผ่อนได้รับลมได้ค่ะ ซึ่งจริงๆสระคุณผู้ชมถ้ามองมาอย่างนี้นะ มันจะเป็นรูปตัว L เชื่อมต่อไปด้านหลังตรงนั้นค่ะ จะเป็นสระเด็กค่ะคุณผู้ชม เป็นสระในร่มเหมาะสำหรับเด็กเล็กเลย เวลาที่เด็กมาเล่นน้ำกันเนี่ยก็จะได้ไม่เพลียแดดมากด้วย มีขนาดสระอยู่ที่ประมาณ3คูณ7เมตรค่ะสำหรับห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำนะคะ คุณผู้ชมจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ Clubhouse ค่ะ สามารถเดินตามทางเดินไปได้เลย ภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้นะคะ แล้วก็จะมีซาวน่าให้ด้วย โดยจะแยกโซนชายหญิงค่ะ แล้วคุณผู้ชมคะมองทางฝั่งนี้ค่ะ จะมีห้องกระจกอยู่ซึ่งห้องนี้ก็คือห้อง co-working space กันนั่นเอง เราเข้าไปดูด้านในกันค่ะภายในห้อง co-working space นะคะคุณผู้ชม ทางโครงการเขาก็มีการจัดชุดโซฟาแบบตัวใหญ่ๆ นั่งสบายๆ เอาไว้ให้ลูกบ้านมานั่งเล่นพักผ่อนกันได้ และที่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็จะมีโต๊ะบาร์ตัวยาวแบบนี้นะคะ สามารถนำพวกแล็ปท็อปแล้วก็แท็บเล็ตเนี่ยมานั่งทำงานอ่านหนังสือได้สบายเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่พาลูกๆหลานๆมาเล่นน้ำกันเนี่ย ก็สามารถมานั่งพักคอยในห้องนี้ได้เลย เพราะห้องนี้จะอยู่ข้างกับสระเด็กนะคะ มองออกไปเนี่ยก็เห็นเด็กๆเล่นน้ำกันแล้วสบายใจได้ค่ะเราขึ้นมาบนชั้น 2 แล้วนะคะคุณผู้ชม บนชั้นนี้เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันเป็นห้องฟิตเนส แล้วก็ห้อง game room กับ theater นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องฟิตเนสกันก่อนค่ะ ภายในห้องฟิตเนสนะคะคุณผู้ชมก็เป็นห้องที่มีความกว้างขวางโปร่งโล่งนะคะ แล้วก็เป็นห้องกระจกที่ไม่ร้อนนะคุณผู้ชม เพราะว่าทางโครงการเนี่ยเขาได้ดีไซน์ facade สำหรับบังแดดเอาไว้ให้แล้ว ในห้องนี้ค่ะก็มีชุดอุปกรณ์สำหรับออกกำลังกายเนี่ยเอาไว้ให้ครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ cardio หรือว่า weight training นะคะ โดยที่บริเวณฝั่งด้านหน้าห้องตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ทางนี้ก็จะมีกระจกเงาติดตั้งเอาไว้ให้ ใครที่ต้องการยกน้ำหนักนะคะ ก็มายืนยกน้ำหนักที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ มีชุดดัมเบลจัดเอาไว้ให้แล้วด้วย สำหรับ game room แล้วก็ห้อง theater นะคะ จะอยู่ในห้องเดียวกันค่ะคุณผู้ชม ที่ห้องนี้นะคะเขาจะติดม่านทึบแสงเนี่ยให้ทั้งผนังเลย ตอนที่เราดูหนังเนี่ยก็สามารถเลื่อนปิดม่านได้ค่ะ ในส่วนแรกนะคะก็จะเป็นห้อง game room ค่ะ ที่ทางโครงการเนี่ยเขาจัดโต๊ะพูลเอาไว้ให้กลางห้อง รองรับกิจกรรมระหว่างเพื่อนบ้านแล้วก็คนในครอบครัวค่ะ ถัดมาค่ะคุณผู้ชม ก็จะเป็นห้อง theater นะคะ ตรงนี้เนี่ยทางโครงการเขาก็ติดตั้งจอโปรเจคเตอร์ให้ รอบๆห้องก็มีชุดโซฟาขนาดใหญ่นะคุณผู้ชม คือนอนเอนดูหนังได้สบายเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภาพรวมทั้งหมดของโครงการค่ะ ในส่วนถัดไปค่ะ คือส่วนที่ขาดไม่ได้เลยของรีวิวในวันนี้ นั่นก็คือบ้านตัวอย่างนั่นเอง เราไปชมกันเลยค่ะ แบบบ้านภายในโครงการจะมีอยู่ทั้งหมด 5 แบบ เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ที่มีหน้ากว้าง สามารถรองรับได้ตั้งแต่ครอบครัวขนาดกลางไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่ เริ่มจาก type เล็กสุดคือ City Lux พื้นที่ใช้สอย 190 ตารางเมตร ขนาด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ห้องนั่งเล่น 2 ที่จอดรถ City Privé พื้นที่ใช้สอย 225 ตารางเมตร ขนาด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ห้องนั่งเล่น 2 ที่จอดรถ City Retreat พื้นที่ใช้สอย 262 ตารางเมตร ขนาด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ห้องนั่งเล่น 1 โถงอเนกประสงค์ 2 ที่จอดรถ 1 ห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำในตัว City Spacious พื้นที่ใช้สอย 309 ตารางเมตร ขนาด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ห้องนั่งเล่น 1 โถงอเนกประสงค์ 3 ที่จอดรถ 1 ห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำในตัว และสุดท้ายค่ะ เป็นแบบบ้านที่นินจะพาไปชมในวันนี้คือ City Scenery พื้นที่ใช้สอย 375 ตารางเมตร ขนาด 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 2 ห้องนั่งเล่น 1 โถงอเนกประสงค์ 3 ที่จอดรถ และ 1 ห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำในตัวค่ะ สำหรับบ้านตัวอย่างที่นินพามาชมในวันนี้นะคะ จะเป็นแบบบ้าน Scenery ขนาด 375 ตารางเมตร ซึ่งเป็นแบบบ้านหลังใหญ่ที่สุดของโครงการค่ะคุณผู้ชม ซึ่งบ้านหลังนี้นะสามารถรองรับได้ถึง 3 generation เลยค่ะ เพราะมีฟังก์ชันให้มากถึง 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำแล้วก็ 3 ที่จอดรถนะคะ คุณผู้ชมดูดีไซน์ของหน้าตาบ้านค่ะ อันนี้เขาจะออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นนะคะ ซึ่งเป็นทางถนัดของ AP เขาเลยสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะดูเรียบนะคะ ดูเท่ แล้วก็จะดูแบบว่านิ่งๆด้วย ใช้สีโทนขาวเทาแล้วก็ตกแต่งผนังบางส่วนด้วยหินเทียมค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าที่หน้าบ้านนะคะ มีกระจกติดเอาไว้ให้เยอะมากเลย ตรงนี้เนี่ยทำให้หน้าตาบ้านเนี่ยดูโปร่งมากขึ้น โดยกระจกทั้งหมดนี้ค่ะ จะเป็นกระจกเขียวตัดแสง เรามองจากภายนอกเนี่ยก็จะดูสบายตาดีนะ แต่ว่าด้านในบ้านเนี่ยเขาก็จะช่วยตัดแสงแดด แล้วก็ช่วยกันความร้อนไม่ให้เข้าไปด้านในตัวบ้านด้วยค่ะ สำหรับบ้านมาตรฐานด้านในโครงการนะคะ จะมีรั้วบ้านติดตั้งมาให้ค่ะ เป็นรั้วเลื่อนเหล็กนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นรีโมทคอนโทรลสามารถกดควบคุมประตูรั้วให้เปิดปิดได้ มีช่องสำหรับทางเดินคนเข้าแบ่งเอาไว้ให้ แล้วก็จะมีไฟกิ่งกริ่งออด แล้วก็ซ่อนถังขยะนะคะ เอาไว้ให้ด้วยดูเรียบร้อยดีค่ะ เราเข้าไปดูฟังก์ชันด้านในบ้านกันเลยค่ะคุณผู้ชม สำหรับฟังก์ชันส่วนแรกที่หน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถค่ะ ตรงนี้เราสามารถจอดได้ 3 คันในร่มเลยคุณผู้ชม พวกรถตู้ขนาดใหญ่หรือว่ารถสปอร์ตก็จอดได้นะคะ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยมีขนาดใหญ่สำหรับโครงสร้างพื้นนะคะ จะใช้เป็น slab on ground แล้วก็ปิดผิวด้วย stamp concrete ค่ะ ซึ่งตรงนี้มีข้อดีก็คือมันแยกโครงสร้างจากตัวบ้าน ถ้ามีการที่พื้นทรุดเนี่ยก็จะช่วยลดการร้าวของผนังได้ด้วย เข้าไปด้านในค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยก็จะมีประตูทางเข้าบ้านรองนะคะ เป็นประตูบานสวิงติด digital door lock ของ Life Smart ให้ และถ้าบ้านไหนมีผู้สูงอายุนะคะ ที่ใช้วีลแชร์เนี่ยบ้านหลังนี้คือตอบโจทย์เลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าทางโครงการเขาได้ดีไซน์ ramp เอาไว้ให้ด้วย หรือถ้าใครที่ต้องการโหลดของเข้าบ้านที่เป็นของหนักๆนะคะ ก็สามารถขนของขึ้นรถเข็นแล้วก็เข็นเข้าบ้านได้เลยสะดวกมากค่ะ ถัดมาจากลานจอดรถนะคะ คุณผู้ชมก็จะมีทางเดินเชื่อมต่อไปยังเฉลียงหน้าบ้านค่ะ สำหรับเฉลียงทางเข้าบ้านนะคะ คุณผู้ชมจะถูกเซตเข้าไปด้านในค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้บ้านดูมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น และเราก็ได้ร่มนะคะ กันแดดกันฝนด้วยสำหรับประตูทางเข้าบ้านจะใช้เป็นประตูบานไม้จริงนะคะ ติดลูกฟักกระจกให้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นประตูบานสวิงนะคะ แบบบานคู่สามารถเปิดได้กว้างเลย สะดวกมากถ้าใครที่มีของชิ้นใหญ่ๆเข้าบ้านเนี่ยก็สามารถเปิดประตูได้กว้างนะคะ แล้วก็ขนของเข้าบ้านได้ค่ะ เราเข้ามาด้านในบ้านแล้วนะคะคุณผู้ชม ส่วนแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นโถง foyer นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดเบรกก่อนเข้าถึงพื้นที่ด้านในบ้าน ซึ่งทำให้พื้นที่ภายในบ้านเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นค่ะ ในส่วนของโถง foyer ตรงนี้เนี่ยเหมาะมากเลยนะคะ เราสามารถทำเป็นตู้ built-in สำหรับเก็บรองเท้าหรือว่าเก็บร่มก็ได้ แล้วก็วางม้านั่งอีกสักตัวนะคะ เพื่อเปลี่ยนรองเท้าก็จะดีมากเลยค่ะ จาก foyer นะคะเชื่อมเข้ามาค่ะ จะเป็นในส่วนของ common area จะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยเป็นโถงที่กว้างขวางมากเลยนะคะ ที่เขาออกแบบมาได้กว้างขนาดนี้เนี่ยเนื่องจากว่าบ้านเนี่ยเป็นบ้านที่มีหน้ากว้างนั่นเองค่ะ ที่ผนังด้านหลังนะคุณผู้ชมก็จะมีช่องแสงให้ทั้งผนังเลยฝ้าเพดานก็มีความสูงถึง 2.8 เมตร ยิ่งทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งโล่งแล้วก็อยู่สบายค่ะ ด้วยพื้นที่เนี่ยมันมีความกว้างขนาดนี้ใช่ไหมคะคุณผู้ชมเราสามารถจัดฟังก์ชันได้ตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละครอบครัวเลย จัดได้ตามชอบเลยนะคะ ในส่วนของบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาแบ่งเป็นส่วนของห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องรับประทานอาหารค่ะ มาดูที่ห้องนั่งเล่นกันก่อนค่ะคุณผู้ชม ที่ห้องนั่งเล่นนะคะ เราสามารถวางชุดโซฟา L shape หรือว่าจะเป็น U shape ขนาดใหญ่ก็ได้นั่งกันได้แบบ 6-8 คนเลยค่ะ วางโต๊ะกลางได้ 1 ตัว ส่วนฝั่งตรงข้ามนะคะ จะทำเป็นชั้นวางทีวีก็ได้ ยิ่งทำตู้ built-in เก็บของนะคะ หรือว่าทำเป็นชั้นวางของสวยๆงามๆได้ยิ่งดีเลยค่ะ ถัดมาค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ เขาจัดเอาไว้ให้ดู 8 ที่นั่ง มีขนาดใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชม ด้านหลังเขาทำเป็น built-in สำหรับเก็บถ้วยชามสวยๆนะคะ แล้วก็พวกของเครื่องใช้บนโต๊ะอาหาร จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความกว้างของห้องนะคะ เราสามารถวางเป็น long table ขนาด 10 ที่นั่งได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูโซนอื่นของบ้านนินขอบอกถึงวัสดุภายในบ้านก่อนนะคะ ที่พื้นเนี่ยเขาจะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตขนาด 60 x 60 เซนติเมตร ส่วนผนังเป็นผนังก่ออิฐมวลเบาฉาบเรียบติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลังเลย ส่วนฝ้าเพดานค่ะติดดวงโคมดาวไลท์ให้ และพวกประตูหน้าต่างภายนอกที่เป็นกระจกนะคะ ก็จะใช้กรอบ UPVC สีน้ำตาลค่ะ จากพื้นที่โถงตรงกลางบ้านนะคะ จะเชื่อมต่อไปยังส่วนปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาของบ้าน เรามาดูที่ปีกขวาของบ้านกันก่อนค่ะ เมื่อสักครู่คุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงส่วนของโถง Common Area เนี่ยก็ดูเป็นไฮไลท์ของบ้านแล้วใช่ไหมคะ แต่จริงๆเนี่ยยังมีอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ก็คือตรงห้องนั่งเล่นมุมนี้เลย ที่ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของบ้านเนี่ยก็เพราะว่าห้องนี้มีฝ้าเพดานที่สูงแบบ Double Volume นะคะ มีความสูงอยู่ที่ 6.4 เมตรเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีช่องแสงให้เยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณชั้นล่างจนไปถึงชั้นบนสามารถติดม่านยาวๆได้แบบนี้เลยดู grand มาก ถ้าวันไหนเนี่ยที่มีแขกไปใครมานะคะ เราก็สามารถรับรองแขกที่พื้นที่ตรงนี้ได้เลย โดยที่จะไม่ไปรบกวนฟังก์ชันส่วนอื่นๆของบ้านนะคะ พื้นที่ในห้องนี้เนี่ยก็มีขนาดกว้างขวางนะคุณผู้ชม เราสามารถวางชุดโซฟาขนาดใหญ่ได้เหมือนกันค่ะ คราวนี้เรา move มาที่อีกฝั่งหนึ่งกันบ้างค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นประตูบานเลื่อนใช่ไหมคะ จะเป็นห้องนอนชั้นล่างของผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ จะเห็นว่าช่องประตูเนี่ยมันค่อนข้างกว้างใช่ไหมคะ ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถไถรถเข็นเข้ามาได้สะดวกค่ะ พื้นที่ภายในห้องก็มีความกว้างขวางนะคะ ทางโครงการเขาจัดเฟอร์นิเจอร์ให้ดูเป็นไอเดีย ก็จะมีเตียงนอนขนาด 5 ฟุต มีโต๊ะข้างวางให้ 2 ฝั่งเลย อีกฝั่งหนึ่งค่ะก็จะเป็นตู้ built-in นะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย พื้นที่ใช้สอยเนี่ยกำลังดูแบบสบายๆ เหมาะกับพื้นที่ห้องค่ะ และในห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวให้ด้วยค่ะคุณผู้ชม ใช้เป็นประตูบานเลื่อนเช่นกันค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านในห้องน้ำเนี่ยมีความกว้างขวางมากเป็นพิเศษเลย เพราะว่าทางโครงการเนี่ยเขาต้องการให้นำรถเข็นเนี่ยเข้ามาได้ด้วยนะคะ โดยพื้นที่ด้านในนี้ก็จะมีการจัดอย่างเป็นสัดส่วนเลยค่ะ แยกส่วนเปียกแล้วก็ส่วนแห้ง ส่วนพื้นแล้วก็ผนังภายในห้องน้ำจะตกแต่งด้วยกระเบื้องเซรามิกแล้วก็กระเบื้องโมเสก สุขภัณฑ์ทั้งหมดเป็นของคอตโต้นะคะ เริ่มจากที่ชิ้นแรกเลยค่ะ ทางฝั่งโซนแห้งนะคะ ก็จะเป็นอ่างล้างมือนะคะ แบบฝังบนเคาน์เตอร์สำเร็จรูป ใต้อ่างเนี่ยก็จะมีตู้สำหรับเก็บของได้ค่ะ ถัดมาด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์แบบแยกชิ้นระบบ Single Flush นะคะ ด้านหลังมี lower wall ก่อมาให้สำหรับวางของได้ มีกระจกเงาขนาดใหญ่ติดมาให้ที่ผนัง แล้วก็จะมีราวมือจับนะคะ ของคนชราติดตั้งมาให้ด้วยเวลายันตัวจะได้ง่ายค่ะ ถัดมาที่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโซน shower ค่ะ ก็จะมีพื้นที่ที่ใหญ่พิเศษเหมือนกัน ที่ผนังมีการติดตั้ง hand shower ราวปรับระดับแล้วก็จานวางสบู่มาให้นะคะ มีการเดินระบบสำหรับติดตั้งทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วย และที่ผนังด้านบนค่ะ ก็จะมีช่องแสงนะคะ เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งติดกระจกฝ้าให้ค่ะ เรามาดูที่ฝั่งปีกซ้ายของบ้านกันค่ะคุณผู้ชม ที่ฝั่งหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็น powder room หรือว่าห้องน้ำแขกนั่นเองค่ะ ภายในก็จะมีการตกแต่งเหมือนเดิมเลย ใช้สุขภัณฑ์ของคอตโต้ทั้งหมด ก็จะมีเป็นอ่างล้างมือนะคะ ฝังบนเคาน์เตอร์สำเร็จรูป แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์ค่ะ คราวนี้เรา move มาดูที่ฝั่งหลังบ้านกันบ้างค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะคุณผู้ชม เขาจะกั้นส่วนด้วยประตูบานเลื่อน เพื่อกันกลิ่นจากการปรุงอาหารออกไปในส่วนของ common area นะคะ คุณผู้ชมดูพื้นที่ภายในห้องครัวนะคะ มีขนาดกำลังดีเลย สามารถทำอาหารไทยหนักๆได้สบายมาก โดยโครงการนะคะ เขาจะมีการทำเคาน์เตอร์เนี่ยเตรียมมาให้เราไว้แล้วแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ที่หน้าบานเปิดแล้วก็ตู้ลอยนะคะ จะปิดผิวด้วย high gloss นะคะ ดูสวยงามทีเดียว ส่วน top เคาน์เตอร์ครัวค่ะ ก็จะเป็น top หินแกรนิตสีดำนะคะ ตรงนี้เขาก็จะฝังอ่างล้างจานเอาไว้ให้แล้วค่ะ แล้วก็ที่ฝั่งเตาปรุงอาหารนะคะ ก็จะมี hood ดูดควันติดตั้งมาให้ แล้วก็จะมีการลดระดับลงนะคะ ให้ตั้งเตาได้เวลาทำอาหารจะได้สะดวกค่ะ และคุณผู้ชมคะมองมาทางอีกฝั่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม จะมีประตูสีขาวนะคะ ตรงนี้เนี่ยเปิดออกไปก็จะเป็นในส่วนของลานซักล้าง แล้วก็ห้องนอนห้องน้ำแม่บ้าน ซึ่งจะแยกส่วนจากพื้นที่ของเจ้าของบ้าน เพื่อให้ได้รับความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ เราดูฟังก์ชันของชั้นหนึ่งจบกันไปแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้น 2 กันต่อค่ะ เริ่มจากบันไดนะคะ จะใช้โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก ปิดผิวลูกนอนด้วยไม้ทำสี ส่วนราวมือจับบันไดค่ะ ตรงนี้จะเป็นราวเหล็กนะคะ มือจับก็จะเป็นไม้ทำสีเข้ากับพื้นบันได และคุณผู้ชมมองไปที่ใต้บันไดนะคะ จะมีพื้นที่อยู่เนี่ยเขาก็กั้นส่วนให้ไม่ waste space นะคะ เป็นห้องเก็บของค่ะ เรามาหยุดกันที่บริเวณชั้นพักบันไดกันก่อนนะคะคุณผู้ชม มุมนี้เนี่ยเราสามารถวางตู้เก็บของก็ได้ หรือจะวางของตกแต่ง และถ้าเราเปลี่ยนเป็น daybed สักตัวหนึ่งเนี่ยมุมนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนได้อีกหนึ่งมุมค่ะคุณผู้ชม สามารถนำนิยายมานั่งอ่าน หรือว่านำแท็บเล็ตนะคะมานั่งดูซีรีส์ก็ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัว แต่ว่ายังอยากใช้เวลาอยู่กับครอบครัวค่ะ แต่ไม่ได้มีแค่มุมเดียวนะคะคุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งมุมค่ะ พอเราขึ้นมาบนชั้น 2 ก็จะมีบันไดทางเชื่อมขึ้นไปยังชั้นพักบันได ซึ่งที่เมื่อกี้นินบอกค่ะว่าเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนอีกหนึ่งมุม คือนอกจากจะจัดเป็นมุมพักผ่อนแล้วนะ เราก็ยังสามารถทำเป็นมุมหิ้งพระก็ได้ค่ะ แล้วแต่ตามเราชอบเลย มาที่อีกมุมหนึ่งค่ะ สำหรับวัสดุบนชั้น 2 นะคะคุณผู้ชม ที่พื้นเขาจะปูด้วยลามิเนตหนา 8 มิล ผนังเป็นผนังติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งหมด แล้วก็ฝ้าเพดานสูงที่ 2.8 เมตรค่ะ สำหรับฟังก์ชันบนชั้น 2 นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ห้องนอนแล้วก็ 1 ห้องนั่งเล่น โดยตอนนี้เรามาอยู่กันที่ฝั่งปีกขวาของบ้าน ซึ่งตรงนี้ก็คือห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่นชั้นล่าง เราสามารถจัดฟังก์ชันได้ตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละครอบครัวเลยนะคะ อย่างบ้านตัวอย่างตรงนี้ก็จัดให้เป็นห้องทำงาน ซึ่งกำลังเหมาะกับยุคที่เราต้อง work from home พอดีค่ะ ที่ด้านนี้ค่ะ ทางบ้านตัวอย่างเนี่ยเขารื้อผนังของห้องนอนสีออก เพื่อเชื่อมต่อให้เป็นห้องนั่งเล่นพักผ่อนขนาดใหญ่แต่ถ้าบ้านไหนนะคะที่มีสมาชิกในบ้านเยอะเนี่ยต้องการคงให้ห้องนี้เป็นห้องนอน ก็เป็นห้องที่สามารถรองรับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ได้ครบเลยนะคะ อย่างเตียงนอนที่วางได้ก็เป็นเตียงไซส์ขนาด 5-6 ฟุตวางได้สบายค่ะ และห้องนอนทุกห้องในบ้านหลังนี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะมีห้องน้ำให้ในตัวทั้งหมดค่ะ ห้องนี้ก็มีนะคะ อยู่ทางฝั่งนี้เลยค่ะ ด้านในห้องน้ำมีการจัดฟังก์ชันไล่จากส่วนแห้งเข้าไปยังส่วนเปียกนะคะ ก็จะมีอ่างล้างมือ โถสุขภัณฑ์ แล้วก็โซนอาบน้ำอยู่ด้านใน มีผนังก่อเอาไว้ให้นะคะ ตรงนี้เราสามารถติดตั้งฉากกั้นอาบน้ำเป็นกระจกเทมเปอร์กลาสได้เลย ด้านในก็มี shower ติดตั้งเอาไว้ให้ แล้วก็มีหน้าต่างระบายอากาศติดเอาไว้ให้ด้านใน 1 บานค่ะ ส่วนฝั่งปีกซ้ายของบ้านนะคะ คุณผู้ชมก็จะเป็นห้องนอนอีก 3 ห้อง มีโถงทางเดินเชื่อมยาวๆแบบนี้ค่ะ ในส่วนของฝั่งนี้นะคะเป็นฝั่งหน้าบ้านก็คือห้อง Master Bedroom นั่นเองค่ะ สำหรับห้อง Master Bedroom นะคะ ก็เป็นห้องที่มีความพิเศษกว่าห้องอื่นๆ นั่นก็คือขนาดที่ใหญ่พิเศษนั่นเองค่ะ อย่างเตียงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเตียงขนาด 6 ฟุต สามารถวางโต๊ะข้างได้อีก 2 ฝั่ง จริงๆเนี่ยก็ยังมีพื้นที่เหลือๆ ถ้าใครที่ชอบเตียงแบบว่าเตียงใหญ่ๆนะ ก็จะวางเป็นเตียง oversize ก็ยังสามารถวางได้ค่ะ พื้นที่ปลายเตียงก็ยังเหลือนะคะคุณผู้ชม วางเป็นโซฟาหรือว่า stool สำหรับนั่งพักผ่อนดูทีวีก็ได้ค่ะ คราวนี้คุณผู้ชมหันมาที่ฝั่งด้านหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นประตูระเบียงนะ เปิดออกไปก็จะเป็นพื้นที่ระเบียงกว้างๆ กว้างเท่ากับหน้าห้องเลย เราสามารถวาง daybed หรือว่าชุดเก้าอี้นั่งพักผ่อนก็ได้ หรือถ้าใครค่ะที่มีงานอดิเรกที่ชอบปลูกต้นไม้กระถางนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ดีเลยแล้วก็สวยด้วยค่ะ เดี๋ยวเรา move มาดูที่อีกฝั่งหนึ่งของห้องกันค่ะ ด้วยความที่เป็นห้องที่มีหน้ากว้างทางฝั่งนี้เนี่ยเราเลยสามารถจัดเป็นโซน walk-in closet ได้เลยค่ะคุณผู้ชม น่าจะถูกใจหนุ่มๆสาวๆสาย fashionista นะคะ เพราะว่าดูตู้ built-in ที่เราสามารถทำได้สิคะคุณผู้ชมใหญ่มาก แล้วก็วางโต๊ะเครื่องแป้งตัวใหญ่ๆได้อีกหนึ่งตัว ซึ่งจากส่วนนี้ค่ะก็จะเชื่อมต่อกับห้องน้ำในตัวด้านในค่ะ ห้องน้ำของ Master Bedroom ก็มีขนาดใหญ่พิเศษเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นห้องน้ำแบบ full function ด้วย เราได้ทั้งอ่างล้างมือนะคะ ตรงนี้จะเป็นอ่างแบบ his and her ฝังครึ่งเคาน์เตอร์ ใต้เคาน์เตอร์เนี่ยก็มีตู้สำหรับเก็บของให้ ถัดมาค่ะ เป็นในส่วนของโถสุขภัณฑ์ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะอัปเกรด เป็นโถแบบชิ้นเดียวนะคะ มีขนาดใหญ่นั่งสบายมากขึ้น ด้านนี้เป็นโซนอาบน้ำค่ะคุณผู้ชม มีกระจกเทมเปอร์กลาสติดตั้งเอาไว้ให้นะคะ เป็นฉากกั้นอาบน้ำ ด้านในก็มี hand shower ค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ เป็นอ่างอาบน้ำแบบฝัง สามารถนอนอาบได้1คนพอดี และในห้องน้ำห้องนี้ค่ะ ก็จะมีช่องแสงให้ถึง2ฝั่งเลย เรามาดูห้องนอนทางฝั่งหลังบ้านกันนะคะ คุณผู้ชม ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอน 2 แล้วก็ห้องนอน 3 ค่ะ สำหรับห้องนอน 2 นะคะ จะมีขนาดที่รองลงมาจาก Master Bedroom พื้นที่ภายในห้องก็ยังมีความกว้างขวางนะคะ คุณผู้ชมวางเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่ได้เลย ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เป็นเตียงขนาด 5 ฟุต แต่ถ้าจะเปลี่ยนเป็นขนาด 6 ฟุตก็ไม่มีปัญหาค่ะ ปลายเตียงก็สามารถวางชั้นวางทีวีได้ และฝั่งนี้ค่ะคุณผู้ชม built-in เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้เลยแบบนี้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ บริเวณด้านหน้าห้องน้ำเราสามารถวางโต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่ได้แบบนี้เลย ซึ่งในห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำให้ในตัวนะคะ planning จะเหมือนกับห้องนอน4เลยค่ะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้ ก็จะมีอ่างล้างมือโถสุขภัณฑ์แล้วก็โซนอาบน้ำด้านในค่ะ สำหรับห้องนอน 3 นะคะ ก็จะมีขนาดที่ไม่ต่างไปจากห้องนอน 2 เลยค่ะ โดยแปลนเนี่ยจะ mirror มาจากห้องนอน 4 เกือบทุกประการเลย พื้นที่ภายในห้องก็มีความกว้างขวางนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็วางเตียงนอนขนาดใหญ่ขนาด 5-6 ฟุตได้ ปลายเตียงค่ะ วางชั้นวางทีวี แล้วก็โต๊ะทำงานได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมบริเวณด้านหน้าห้องน้ำก็วางตู้เสื้อผ้าได้ หรือจะทำเป็นตู้ built-in รูป L shape ก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรายละเอียดของบ้านตัวอย่างในโครงการ ในส่วนถัดไปนินจะพาคุณผู้ชมไปฟังสรุปกันค่ะว่าโครงการนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง สำหรับโครงการ The City ราชพฤกษ์-ปิ่นเกล้านะคะ เป็นโครงการที่ตั้งอยู่บนทำเลที่สามารถเดินทางได้สะดวก เพราะว่าสามารถเชื่อมต่อได้ถึง 3 เส้นทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นราชพฤกษ์ รัตนาธิเบศร์แล้วก็กาญจนาภิเษกนะคะ เข้าออกเมืองก็ง่าย แล้วก็อยู่ใกล้รถไฟฟ้าสถานีบางพลูด้วย เป็นทำเลที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงนะคะ ตามในแบบฉบับของโซนราชพฤกษ์นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า โรงเรียน โรงพยาบาล รวมถึงร้านอาหารชื่อดังหลาย ๆ ร้านเลยทำให้โซนนี้เนี่ยเป็นที่ถูกใจของใครหลาย ๆ คนนะคะ เพราะว่าสามารถใช้ชีวิตได้ง่ายนั่นเองค่ะ โครงการนะคะเป็นแบรนด์ระดับท็อปของทาง AP ซึ่งถูกออกแบบมาอย่างหรูหราตั้งแต่ซุ้มทางเข้าโครงการเข้าไปเลยค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบครัน แล้วก็ให้มากกว่าโครงการอื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ แล้วก็ฟังก์ชันภายใน The Club นั่นเอง ส่วนบ้านภายในโครงการค่ะเป็นบ้านเดี่ยวหรูนะคะ ในสไตล์โมเดิร์นหลังใหญ่เลย เป็นบ้านที่มีหน้ากว้าง ฟังก์ชันภายในบ้านจึงจัดได้เป็นสัดส่วนดี แล้วแต่ละส่วนเองค่ะ ก็จัดได้ลงตัวด้วย เพราะว่ามีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวาง ในบ้านค่ะก็มีช่องแสงให้เยอะทำให้บ้านโปร่งโล่งแล้วก็อยู่สบาย จึงเป็นบ้านที่เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเริ่มต้น ไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่ ที่มีผู้สูงอายุเป็นสมาชิกในครอบครัวค่ะ สำหรับแบบบ้านที่เหลืออยู่ด้านในโครงการตอนนี้นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 5 แบบด้วยกันค่ะ เริ่มจากแบบบ้าน Lux นะคะ เริ่มต้นที่ 8.9 ล้านบาท
แบบบ้านพรีเว่เริ่มต้นที่ 9.9 ล้านบาท
แบบบ้าน Retreat เริ่มต้นที่ 10.9 ล้านบาท แบบบ้าน Spacious เริ่มต้นที่ 12.9 ล้านบาท และแบบบ้าน Scenery ที่นินพาเข้ามาชมในวันนี้นะคะ เริ่มต้นที่ 15.9 ล้านบาท โดยมีค่าส่วนกลางอยู่ที่ 25 บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้าน บนทำเลที่สามารถใช้ชีวิตได้สะดวกสบาย ได้บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ที่สามารถอยู่ได้สบายนะคะ คุ้มค่าด้วยฟังก์ชันภายในบ้านมากมาย ที่สามารถรองรับได้ถึง 3 เจเนอเรชันเลยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจโครงการนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาเพื่อสอบถามข้อมูลก่อนได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 1623 โดยสำนักงานขายของโครงการจะเปิดทำการตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของโครงการ The City ราชพฤกษ์-ปิ่นเกล้าค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดที่ถูกใจคลิปนี้ สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe HOMENAYOO Channel เอาไว้ได้นะคะ หรือถ้าใครที่ต้องการอัปเดตข่าวในแวดวงอสังหา แล้วก็อ่านรีวิวฉบับละเอียด สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ www.homenayoo.com และที่ Facebook Fanpage homenayoo.fc สำหรับวันนี้นินและทีมงานขอลาไปก่อน มาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ